สวัสดีครับผมเรามาเล่นเกมกันหน่อยนะฮะวันนี้อยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมในเกม Axes.io นะฮะ Axes.io ฮะ เปิดกล่องม่วงกันก่อนดีกว่าครับ พอดีได้กุญแจมาเมื่อสักครู่นี้ โอ้แหวนสีเขียวพื้นฐานนะครับไม่ได้หรูหราอะไร ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนฮีโร่นะครับ ก็จะมีตามระดับเลเวลไป ปลดล็อกแล้วมันก็จะมีรูปเหรียญให้นะครับ ไปดูกันเพลินๆดีกว่านะครับทุกคนลุยกันเลย ต้องบอกว่าคนเก่งเยอะมากเลยนะครับเกมนี้ บวกเลยครับเรียบร้อยครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตาที่สอง เรียบร้อยครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ ตาที่สามมาโฆษณาขึ้นนะครับ ผมตั้งใจลุยนิดนึงนะฮะ มาพูดแล้วไม่มีสมาธิ โชว์เก่าไปทีครับ
แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่ถึงถูกรถชน ไม่ได้นะครับคุณ มันคือโรงพยาบาลนะ
เต็มที่นะครับ
ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปหาลูกความเขียนด้วยเลยนะ
เราพลังยังน้อยอยู่นะครับ เลือดเขาเยอะ
แต่ถ้าคุณลุงเข้าไปตอนที่หมอผ่าตัด
เอาใหม่ครับ
มีแต่ข้อผิดพลาดแน่ๆและข้อเสียทุกอย่างเนี่ย
เดี๋ยวผมยึดครองตรงนี้ไว้ก่อน โอ้โหไม่ได้นะฮะเสียดายมากเลยเมื่อกี้ผมนึกว่าคิดที่เข้าจะทำเขาตาย ตาที่5แล้วนะครับเรา
ใครจับไป
ยังไม่ผ่านด่านเลย ไปต่อครับ เอา critical ก่อนนะ
แดงชนฝั่งนู้นฝั่งนี้ใหญ่เลย คนนี้ใช่ไหมป้า
โอ้โหยังไม่ตายเลยนะครับ
แก้วเหรอ
สวยครับ เก็บยาพิษก่อน สวยครับรีโหลดความเร็วไว้
อะไรกันแล้ว แม่เธอพาไปไหน โรงพยาบาล เธอเป็นอะไรอ่ะ
สวยครับ
ฉันกำลังข้ามถนนหนีคนของแม่ แล้วมีรถวิ่งมาอย่างเร็วมากอะพี่ ฉัน ไม่รู้เลยอะ พี่วินเลยเขาผลักฉันออกไป เลย โดนรถชนเองอะ
โอ้ย ฉิวเฉียดนะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดกันนะฮะ โอ้ย เขาจะมีคนที่เล่นอยู่แล้วแล้วก็อัพตัวไว้เยอะแล้วนะครับเลือดเขาจะเยอะ อะไรเงี้ยใส่ของดีๆนะครับ เราเพิ่งมาเล่นเราเลยสู้เขาไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมฟื้น HP จากดูการโฆษณาก่อนนะครับ
พี่วินเขาแค่มาช่วยฉัน
โอเคน้ำมันเต็มถังนะครับเดี๋ยวขอ skill เพิ่มด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปต่อสู้ไม่ไหว สักครู่นะครับ โอเคครับมีพลังชีวิตเอาพลังชีวิตแล้วกันครับ ได้เลือดขึ้นมาเป็น781ลุยเลยครับ ต้องเดินดูจังหวะดีๆนะครับ ชิงฆ่าก่อนครับชิงลงมือก่อน ชิงลงมือให้ได้ก่อน ชิงลงมือให้ได้ก่อนนะฮะเรา เฮ้ย หลบไม่พ้น สวยครับ ได้เลือด จริงไม่อยากได้ดาบไอ้นี่มาสักเท่าไหร่นะ
พ่อ
อันตรายหมดเลยนะครับเนี่ย
พ่อ
สวย
พี่เดย์เขายังหลงอยู่
โอ้ไม่สวยนะครับ หาเลือดด่วนเลย
พี่เดย์
เดี๋ยวเก็บตรงนี้นะครับคิดเข้า
พี่เดย์
เดี๋ยวผมเฝ้าเนี่ยเผื่อได้เลือดนะผมไม่กล้าเสี่ยง
หมอบอกว่า พี่วินปลอดภัยแล้ว
สวยครับ เลือดขอเลือด
โชคดีที่พี่วินแค่ขาหัก
โอ้ได้สายฟ้าวิ่งเร็วนะครับเนี่ย
ถ้าพี่วินเป็นอะไรมากกว่านี้ ฉันคงถึงเป็นคนตายแน่พี่
มั่วไปก่อนครับมั่วไปก่อนครับ โอเคสวยครับเดี๋ยวผมต้องเพิ่มเลือดนะครับอันนี้มาด่านที่3แล้วนะครับต้องเพิ่มเลือดนะอยู่ไม่ได้ สักครู่นะครับ
มันคิดว่า
โอเคไปลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวจะได้โอกาส critical reload ความเร็วกว้างระยะไกลผมเอา reload ความเร็วแล้วกันนะครับ
แม่ชอบพี่หมอ
ไปลุยด่าน3น้ำมันเต็มถังนะครับ
ยายอิง
ลุย
นี่แฟนแก่แดดใหญ่แล้วนะ
มาถึงก็ใส่ก่อนเลยครับ
แม่เลือก
ใส่ก่อนเลยครับใส่ก่อนเลยครับ
อายหนูบอกว่าแม่ชอบพี่หมอแต่พี่หมอ
ไปครับไม่ได้เล็งนะครับตอนนี้
แม่ก็เลยเนาะ
ยายอิงถ้ายังไม่หยุดเนี่ยแม่จะ
โอ้ย
แล้วนะ
ขอเลือดหน่อย
เรื่องจริงนี่นะ พี่เมย์เขาก็ยังรักแฟนเขาอยู่
เฮ้ย
แล้วแฟน
แล้ว
ก็ยังรักพี่เมย์เหมือนกัน
นี่เธอพูดจริงๆเหรอ ว่าแฟนพี่เมย์ยังรักพี่
โหแม่
อ๋อสวยครับ
1,000,000%ถ้าไม่งั้น
ได้เลือดเขียวพอดี
เขาจะมาว่าเราทำไมด้วยหรอ ถ้าไม่ใช่เขา คิดถึง
เอาอะไรดีครับเนี่ย
ทำไมเมย์ถึงมาอยู่ที่คอนโดได้อะ
ก็ฟ้าเรียกสิ ร้องโวยวายไม่หยุด ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยพาไปส่งที่
โอ้ยอันตราย ไม่นะ
ไม่อยู่ ฉันเจอพี่มิงเขาก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็อาสาไปส่งที่คอนโด
โอ้โห สุดยอดนะครับทุกคนด่าน4แล้วเอาอะไรดี
เพราะว่า เขาอยากจะเห็นลูก
เอาเดี๋ยวนะ
ที่มาอยู่ที่ด้วย
โอเคเราต้องเอาขยับความเร็วนะครับ
ก็ลูกผู้หญิงที่มีได้เป็นที่มีพ่อ
ผมต้องฟื้น เลือดกันนะครับไม่งั้นเอาไม่ไหวสักครู่นะฮะ สวยครับตอนนี้สวย โอเคครับสวยครับน้ำมันเต็มถังนะครับเอาทักษะดีไหม เอาดีไหมไปเลยดีกว่า ลุยเลยครับไม่เอาละ ใส่กันเลยครับใส่กันเลยครับ ใส่กันเลยครับตอนนี้มี40มีผู้มีชีวิตอยู่นะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับตอนนี้
ไม่มีลูก
โอ้โหตัวนี้ครับเสียดายมาก เนี่ยไม่ได้ฆ่าเลยฮะ
ที่นี่ที่ไหนพี่พล
ลูกแปลงร่าง เธอรถชน ตอนนี้แปลงร่าง
แล้วน้ำมนต์อะ
เขาไม่ได้เป็นไร
สวย
ไม่มีของแปลงร่างแล้ว
อันตรายเกินไปนะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะครับ อันตรายเกินไป ต้องดูโฆษณานะครับ เสียดายครับตาสุดท้ายแล้วด้วย โอเคโหเปิดใหม่แล้วนะครับ เกมนี้ค่อนข้าง โฆษณาเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แล้วเราจะโหลดแสนนาน นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำกันเบื้องต้นนิดนึงนะครับ นี่ก็จะมีภารกิจให้เราเก็บ แล้วก็แลกกุญแจเนี่ยครับ เก็บแลกกุญแจนี่ด้านข้างนี่เลยได้กุญแจสีม่วงยิ่งได้ของดีนะครับ นี่เราก็ไปเปิดตรงนี้ร้านค้า นี่ครับเปิดกุญแจก็จะสุ่มของมีของสีม่วงสูงสุดนะครับ แต่ไม่ได้ง่ายๆหรอก แล้วก็เป็นหีบสีม่วงนะครับ เนี่ยนี่อันนี้ใช้เพชรเปิดหรือไม่ก็แลกกุญแจฟรีอันนี้ก็ได้ของดีนะครับ แต่ก็สุ่มอยู่ดีครับ แล้วก็เลือกฮีโร่นี่ตามเลเวลปลดล็อกตามเลเวลนะครับฮีโร่จะมีความสามารถอยู่ด้านนี้นะครับ passive แต่ละตัวก็แตกต่างกันนะครับ นี่โอ้โหนี่มี3อันเลยนะครับ สีม่วง มี3อันก็จะยิ่งโหดเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ก็ต้องเลเวล20รางวัล นี่ก็กดไปตามที่ผ่านด่านนะครับ ก็มาโหลดกันเล่นกันดูนะครับ เกมสนุกดีนะครับ Axes.io นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปเล่นเกมเดี๋ยวมาเจอกัน EP 2 นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ